สวัสดีครับ Vlog คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามเรื่องของขั้วเสียบพัดลมบนเมนบอร์ดที่มักจะมีคำถามกันอยู่เข้ามาแบบบ่อยครั้งว่าช่อง CPU Fan ผมเอาพัดลมเคสเสียบได้ไหม ช่อง WP ผมเอาพัดลม CPU เสียบได้หรือเปล่า หรือช่องที่ชื่อว่า CHA หรือว่า Chassis Fan ผมจะเอาพัดลมของ CPU เสียบได้หรือเปล่าคำตอบคือได้และผมตอบแบบนี้มาบ่อยครั้ง แต่ก็มีนะ มีการถกเถียงกัน มีการพูดกันว่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะช่อง CPU Fan ออกแบบมาสำหรับเสียบพัดลม CPU เท่านั้น จะเอา AIO ปั๊มไปเสียบไม่ได้ บางทีถูกต้อง บางทีไม่ถูกต้อง และสำหรับช่อง AIO ปั๊มหรือช่อง WP อันนี้แหละที่มีการมองกันว่าไม่เหมาะไม่ควรห้าม อย่าเอาพัดลมไปเสียบ เดี๋ยวเกิดความเสียหาย จริงๆแล้วเปล่าเลย ทุกช่องบนเมนบอร์ดอะสามารถเสียบได้หมดนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมยกมาแต่มีตัว High End Apex Z790 แล้วก็มีตัวประหยัด B760M-S ทับ M.2 ตรงนี้ขั้วพัดลมมีอยู่ 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งทั้งหมดอ่ะสามารถเสียบพัดลม อันเนี้ยเป็น CPU fan คุณจะเอาพัดลมเคสเสียบก็ได้ อันนี้เป็นพัดลมเคส คุณจะเสียบ CPU ก็ได้ จะเสียบ AIO ปั๊มก็ได้ แต่มันมีข้อแม้ที่เราจะต้องทำความเข้าใจ นิดนึงว่าเหตุผลทำไม เพราะอะไรถึงมีการใช้ชื่อที่มันแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ASUS นะครับ ตัวนี้มี CPU fan กับ CPU OPT ความหมายของคำว่า OPT ตรงนี้คำเต็มๆของมันก็คือ Optional และถามว่า Optional นะครับ ระหว่าง CPU Optional กับ CPU Fan หลักมันแตกต่างกันอย่างไร ในคู่มือมีบอกนะสำหรับของ ASUS คู่มือนี่ระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่า CPU Fan กับ CPU Optional จ่ายกระแสได้สูงสุด 1 แอมป์หรือว่าพลังงานสูงสุดที่ 12 วัตต์ และควบคุมผ่าน Q Fan Controller และทั้งคู่ทั้ง 2 พอร์ตทั้ง 2 ช่องนะครับ ระหว่างตัว CPU หลักกับ CPU Option จะแชร์ controller ร่วมกัน หมายความว่ายังไงแชร์ controller ร่วมกัน หมายความว่านะครับ2พอร์ตนี้ 2 ช่องนี้นี่ 2 ช่องนี้จะมีการควบคุมรอบที่เหมือนกัน ควบคุมมาจากจุดเดียวกัน และอ้างอิงจากอุณหภูมิของ CPU นั่นคือเหตุผลที่ระบุเอาไว้ว่าเป็น CPU fan ก็คือเมื่ออุณหภูมิของ CPU ขยับสูงขึ้น รอบของพัดลมก็จะขยับตาม ถัดมาใกล้ๆ พอเป็นช่อง AIO ปั๊มบริเวณนี้ ถามว่า AIO ปั๊มตรงนี้เราจะเสียบพัดลมได้ไหม เพราะออกแบบมาสำหรับเสียบชุดปั๊มน้ำของชุดน้ำปิดนะครับคำตอบคือได้ แล้วถามว่าทำไมถึงระบุมาเป็น AIO ทาง ASUS ก็มีเหตุผลรวมทั้งเมนบอร์ดแบรนด์อื่นๆด้วย เหตุผลที่ระบุมาว่าเป็น AIO นี่ AIO ปั๊ม การจ่ายกระแสสูงสุดยังคง 1 แอมป์เหมือนกัน Max Power 12 วัตต์เหมือนกัน แต่ Default หรือเดิมๆของการตั้งค่าในตัว BIOS มันจะเป็น Full Speed ก็คือตัวปั๊มเมื่อคุณเสียบแล้ว รอบจะหมุนสุดตลอดเวลา หรือถ้าในกรณีที่คุณเอาพัดลมมาเสียบที่ช่องนี้ พัดลมของคุณก็จะหมุนรอบสูงสุดเช่นเดียวกัน ไม่ได้มีผลเสียอะไร แต่อาจจะสร้างความรำคาญ เพราะบางท่าน พัดลมเคส พัดลม CPU อาจจะติดตั้งพัดลมรอบที่สูง เช่น 3,000 รอบนะครับ หรือ 2,000 รอบปลายๆ แล้ว พอเอามาเสียบที่ช่องที่ระบุว่าเป็น AIO หรือ WP Water Pump ปรากฏว่าเดิมๆของมันสั่งให้พัดลมหมุน 100% ตลอดเวลา ก็เสียงดังเปล่าๆนะครับ บางทีอุณหภูมิ CPU ต่ำนิดเดียว แต่พัดลมวิ่งอยู่ 3,000 รอบ มันก็เสียงดังจนน่ารำคาญ คราวนี้เราลองมาดูเมนบอร์ดจากทาง ASRock กันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ผิดอีกแล้ว นี่เมนบอร์ดจากทาง ASRock CPU Fan 1 ข้างๆตรงนี้จะเป็น CSA หรือว่า Chassis Fan นะครับ แล้วก็เลข 1 ด้วยทับ WP ขยับมาตรงกลาง ก็จะเป็น CPU Fan 2 ทับ WP ซึ่งของทาง ASRock นี่ก็ออกแบบมาแบบค่อนข้าง ชัดเจนตามชื่อที่เขียนเอาไว้ พอเป็น CPU Fan 2 ทับ WP กับ CPU Fan 1 อันนี้บ่งบอกว่าทั้ง 2 ช่องนี้ จะอ้างอิงการควบคุมรอบ ของอุณหภูมิ CPU เมื่ออุณหภูมิของ CPU สูงขึ้น รอบพัดลมของช่อง CPU Fan 1 CPU Fan 2 ก็จะปรับสูงตามด้วย และที่มี slash หรือมีทับ WP มันบอกอะไรกับเรา ลองมาดูตรงนี้นะครับ ช่องที่ 2 CPU Fan 2 ทับ WP Support the fan power up to 2 แอมป์หรือว่า 24 วัตต์ อันนี้ก็คือบ่งบอกให้รู้ว่า ถ้าเกิดคุณเข้าไปใน BIOS แล้วเปลี่ยนโหมดให้เป็น WP มันจะจ่ายกระแสได้สูงสุด 2 แอมป์หรือว่า 24 วัตต์ ออกแบบมาเพื่อเสียบปั๊มน้ำของชุดน้ำปิด หรือแม้แต่ปั๊มน้ำของชุดน้ำเปิด หากว่าปั๊มน้ำของคุณกินกระแสไม่เกิน 2 แอมป์หรือว่าใช้พลังงานสูงสุดไม่เกิน 24 วัตต์ และ เมื่อคุณทำการเปลี่ยนจากคำว่า CPU fan ใน BIOS เป็น WP ค่าเดิมๆของมันนะครับ ก็จะไม่มีการควบคุมรอบเช่นเดียวกันกับของ ASUS เมื่อเราเลือกให้เป็นโหมด WP รอบของพัดลมหากว่าเราเสียบที่ช่องนี้ก็จะวิ่งเต็ม 100% ตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากว่าคุณเสียบพัดลมแล้วเลือกโหมดเป็น WP พัดลมก็หมุน 100% ตลอดเวลาเท่านั้นเอง และคิดว่าเริ่มจะมองภาพออกแล้วนะ เริ่มจะเข้าใจแล้ว ชื่อเป็นการบ่งบอกเพื่อให้เรารู้ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำว่าพัดลมอันนี้เราเสียบที่ไหน พัดลมตัวนั้นเราเสียบที่ไหน เวลาที่เราจะควบคุมรอบบางทีผ่านซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน Windows หรือแม้แต่ผ่านตัว BIOS เราจะได้จดจำได้ง่ายๆว่า อ๋อ อันนี้พัดลม CPU และมันอ้างอิงอุณหภูมิจากเซ็นเซอร์ CPU ว่าเมื่อ CPU อุณหภูมิสูงขึ้น รอบก็ปรับสูงขึ้น เสร็จแล้วพอเป็น Chassis Fan หรือว่า CHA โดยมากมักจะอ้างอิงจากอุณหภูมิของเมนบอร์ด เวลาที่เราเข้าไปเลือกโปรไฟล์ เช่นว่า High Performance หรือว่า Ultra Quiet เพื่อให้มันเงียบสุดๆ พออุณหภูมิของเมนบอร์ดขยับสูงขึ้น รอบพัดลมก็จะขยับสูงตาม เสร็จแล้วถ้าหากว่าเราจะเอาพัดลม CPU ไปเสียบที่ช่องของพัดลมเคสได้หรือเปล่า คำตอบคือได้ แต่เราจะต้องจดจำ เราจะต้องไม่ลืมว่า อ๋อเนี่ยพัดลม CPU ของเราอะเสียบเข้ากับช่องของพัดลมเคส เราก็ต้องเข้าไปใน BIOS หรือเลือกในซอฟต์แวร์ว่าช่องสมมุติ Chassis Fan 3 เราเสียบพัดลม CPU เอาไว้ แล้วพออุณหภูมิของ CPU มันสูงขึ้น ถ้าเกิดเราอิงจากเซ็นเซอร์ของตัวชิปเซ็ตบนเมนบอร์ด รอบพัดลมก็จะไม่ปรับตามอุณหภูมิ CPU ของเราก็จะค่อนข้างสูง เราก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนใน BIOS เลือกว่าให้มันอิงจากเซ็นเซอร์ของ CPU ซึ่งเมนบอร์ดหลาย ๆ ตัวสามารถเลือกได้หมดเลยว่า Chassis Fan 1 Chassis Fan 2 Chassis Fan 3 เราจะอ้างอิงจากเซ็นเซอร์ตัวไหน หรือแม้แต่ช่อง CPU Fan เอง บอร์ดบางตัวมีให้เลือกนะว่าเราจะอ้างอิงจากเซ็นเซอร์ของอุณหภูมิเมนบอร์ด หรือว่าอุณหภูมิของ CPU ปัจจัยสำคัญจริง ๆ เลยนะ ชื่อที่เขียนมาชื่อที่ระบุมานั้น เอาไว้ให้เราง่ายต่อการจดจำไม่สับสนว่าพัดลมของเคส เราก็เสียบเข้าไปที่ช่องเคส ควบคุมรอบผ่านตัวอุณหภูมิของชิปเซ็ตบนเมนบอร์ด พัดลม CPU เราเสียบเข้าไปที่หัวของพัดลม CPU แล้วรู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิของ CPU สูงขึ้น รอบมันก็ปรับตามอุณหภูมิของ CPU แค่นั้นเอง แต่บางทีบางท่านอาจจะไม่สะดวกนะครับ เช่นว่าพัดลมเคส แล้วบางทีช่องมันไม่มีอยู่ไกล แต่ปรากฏว่าCPU มี CPU 1 มี CPU 2 คุณก็สามารถเอาพัดลมเคสมาเสียบที่ช่อง CPU 2 ได้ แล้วเข้าไปเซตใน BIOS ว่าช่อง CPU 2 นะครับ หากว่ามันไม่ sync กัน หรือไม่อ้างอิงจากเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันเหมือน ASUS ตัวนี้ คุณก็เลือกช่อง CPU 2 ให้กลายเป็นโหมด Quiet หรือเลือกการควบคุมอ้างอิงจากอุณหภูมิของชิปเซ็ตบนตัวเมนบอร์ดก็ได้ ดังนั้นหมายความว่าช่องทุกช่องอ่ะ คุณจะเสียบพัดลมก็ได้ คุณจะเสียบ AIO ปั๊มที่ช่องของ Chassis Fan ก็ได้ หากว่าปั๊มของคุณน่ะกินกระแสไม่เกินไปกว่าที่ขั้วพัดลมอันนั้นนะครับจ่ายออกมาได้ ยกตัวอย่างง่ายๆตรงบนหน้าจอเนี่ยเหมือนของ ASUS Chassis Fan จ่ายได้ 1 แอมป์ก็เหมือนกันกับ AIO เพียงแค่ว่าถ้าคุณเสียบที่นี่นะครับ ปั๊มน้ำของคุณจะวิ่งไม่เต็ม speed คุณก็ต้องเข้าไปปรับใน BIOS นิดนึง เลือกโหมด Full Speed ซึ่ง ASUS ทำมาเพื่อความสะดวกเห็นไหมหลักๆ เพื่อความสะดวกแค่นั้นเอง ไม่ได้หมายความว่าเสียบสลับไปมาไม่ได้นะครับ อย่าคิดเยอะบางอย่าง ก็คิดเยอะจนเกินไปจนทำให้กลายเป็นไม่สะดวกต่อการใช้งานของตนเอง หรือไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำติชมก็ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้รวมทั้งนะครับ <coughs> ขอบคุณทุกท่านมากที่สละเวลากันเข้ามารับชมติดตามผลงานกันมาโดยตลอด แล้วก็อย่าลืมนะครับ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่มันแจ้งเตือน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.